ว่าหยัง หนึ่ง บ่มีเงิน สอง บ่กล้า สาม อาย ร้องเพลงม่วนปานใดก็บ่กล้าร้อง พี่น้อง สมัยตะกี้เขาเจ้าเป็นจั่งซั้นหั้น จนมาแล้วพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ละก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ใหญ่จันสิมาเว้าความสวยความงามให้หมู่เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดหยังไปก็ย้านบ่มีคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังไปก็ย้านคนติ เฮ็ดหยังไปก็ย้านคนว่า ก็ย้านบ่มีคนเบิ่ง อยากอายก็อยากอาย อยากอายก็มาแฮง อยากอายยังบ่เท่าใดพี่น้อง งามก็บ่งาม ดำก็ดำ คือเรื่องความมั่นใจ หน้าตาก็บ่ได้งามเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้สะบ่ได้สวยอิหยังกะด้อกะเดี้ย เฮ็ดหยังไปก็ย้านบ่มีคนเบิ่งเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังไป โอ้ย ไผสิมาเบิ่งแม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดหยังขึ้นก็มีผู้ใดอยากเบิ่ง พี่น้องจ๋า ส่ำนี้ก่อนเด้อ เวลามาจ้อ บ่อยากไปพู้นเจ้า เวลานั้นเป็นยุคที่แบบว่าทันสมัยขึ้นนะพี่น้อง มีโทรศัพท์ขึ้นมาให้คนเฮ็ด ให้คนเล่น ให้คนเบิ่ง ให้คนกัน โอ้ย ไผสิมาเบิ่งแม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดหยังขึ้นก็มีผู้ใดอยากเบิ่ง พี่น้องจ๋า ส่ำนี้ก่อนเด้อ เวลามาจ้อ บ่อยากไปพู้นเจ้า เวลานั้นรุ่น เปรียบเทียบไปแล้วกับรุ่นแต่กี้ เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องจ๋า ซุมื้อนี้แม่ใหญ่จันก็มีความกล้าขึ้นมานิดนึงพี่น้อง จากบ่เคยกล้าเลยเด้ อีหลีเด้พี่น้อง เป็นคักๆ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่เป็น บ่เป็น เขาเจ้ากล้าออก กล้าแสดงออก กล้าเว้า กล้าเฮ็ด แล้วก็เก่งพร้อมพี่น้อง ขนาดแม่ใหญ่จันว่ารุ่นส่ำนี้แล้วก็ยังสูงกว่าปี 40 กว่าปี นี่พี่น้อง แล้วก็มันก็มาสมัยตั้งแต่แม่ใหญ่จันเป็นวัยส่ำเขาเจ้าซุมื้อเนี่ย 30 กว่าปี 40 ปีพี่น้อง บ่คือ โอ้ย ไผสิมาเบิ่งแม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดหยังขึ้นก็มีผู้ใดอยากเบิ่ง พี่น้องจ๋า ส่ำนี้ก่อนเด้อ เวลามาจ้อ บ่อยากไปพู้นเจ้า เวลานั้นใหม่สิมาการ มีการเปิดโพงเปิดเพลงให้หมู่เบิ่งแม่นบ่พี่น้อง เปิดเพลงมีคาราโอเกะ อากงอาเกะ แม่นมีเฮาก็บ่กล้าไป พี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง หมู่เจ้าว่าคนสมัยนี้เก่งเนาะ ความสวยความงามให้หมู่เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดหยังไปก็ย้านบ่มีคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังไปก็ย้านคนติ เฮ็ดหยังไปก็ย้านคนว่า อาย เฮ็ดอิหยังก็อาย เฮ็ดหยังก็อาย จับบายหยังก็อาย คาแต่อาย อายย้อนหยังพี่น้อง อายย้อนหนึ่ง ว่าเราอยู่ในสมัยนี้ ในยุคนี้ เฮาต้องกล้านะพี่น้องเนาะ ต้องกล้าเฮ็ด หน้าตาก็บ่งามเนาะพี่น้อง หุ่นก็บ่ดี ผิวก็บ่ขาว พี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็บ่กล้า ย้อนเฮาบ่มีกว่าปี 40 กว่าปี นี่พี่น้อง แล้วกะมันก็มา แต่ว่าคันสมัยตะกี้บ่ โอ้ย จะแม่นบ่กล้าพี่น้อง คือบ่กล้าก็ย้อนหยังว่าติ บ่มีความมั่นใจ บ่มีคนกว่าปี 40 กว่าปี นี่พี่น้อง แล้วกะมันกะมาเพราะว่าหยัง หนึ่ง บ่มีเงิน สอง บ่กล้า สาม อาย ร้องเพลงม่วนปานใดก็บ่กล้าร้อง พี่น้อง สมัยตะกี้เขาเจ้าเป็นจั่งซั้น เป็นยุคที่แบบว่าทันสมัยขึ้นนะพี่น้อง มีโทรสงโทรศัพท์ขึ้นมาให้คนเฮ็ด ให้คนเล่น ให้คนเบิ่ง ให้คนกล้าเด้พี่น้อง บ่กล้า บ่กล้าเว้า บ่กล้าเฮ็ดอิหยัง เป็นยุคที่แบบว่าทันสมัยขึ้นนะพี่น้อง มีโทรสงโทรศัพท์ขึ้นมาให้คนเฮ็ด ให้คนเล่น ให้คนเบิ่ง ให้คนกล้า บ่เคยที่จะกล้า บ่เคยที่จะอันนี้ เดี๋ยวนี้บ่ ลาวก็กำลังสิหัดร้องผอกร้องเพลง หัดฟ้อนหัดรำเด้อพี่น้อง บ่แม่นธรรมดา เพราะว่า สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง หมู่เจ้าว่าคนสมัยนี้เก่งเนาะ รุ่นเปรียบเทียบไปแล้วกับรุ่นแต่กี้ เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องจ๋า ซุมื้อนี้แม่ยายจันก็มีความกล้าขึ้นมานิดนึงพี่น้อง จากบ่เคยกล้าเลยเด้ บ่เคยที่จะกล้า บ่เคยที่จะอันนี้ เดี๋ยวนี้บ่ ลาวก็กำลังสิหัดร้องผอกร้องเพลง หัดฟ้อนหัดรำเด้อพี่น้อง บ่แม่นธรรมดา เพราะว่าอาย เฮ็ดอิหยังก็อาย เฮ็ดหยังก็อาย จับบายหยังก็อาย คาแต่อาย อายย้อนหยังพี่น้อง อายย้อนหนึ่ง รุ่นแม่ก็ว่ารุ่นได้ละพี่น้อง ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาโดนเติบแล้วนะพี่น้อง เก่ง เขาเจ้าเก่งหยังวะติ กว่าปี 40 กว่าปี นี่พี่น้อง แล้วกะมันกะมาใหม่สิมาการ มีการเปิดโพงเปิดเพลงให้หมู่เบิ่งแม่นบ่พี่น้อง เปิดเพลงมีคาราโอเกะ อากงอาเกะ แม่นมีเฮาก็บ่กล้าไป พี่น้องเนาะ ใหม่สิมาการ มีการเปิดโพงเปิดเพลงให้หมู่เบิ่งแม่นบ่พี่น้อง เปิดเพลงมีคาราโอเกะ อากงอาเกะ แม่นมีเฮาก็บ่กล้าไป พี่น้องเนาะ ความสวยความงาม ให้หมู่เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดหยังไปก็ย้านบ่มีคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังไปก็ย้านคนติ เฮ็ดหยังไปก็ย้านคนว่าเนาะพี่น้อง ผิดกับคนสมัยซุมื้อนี้ คนทุกมื้อนี้พี่น้อง เขาเจ้ากล้าหลาย 30 รุ่น เปรียบเทียบไปแล้วกับรุ่นแต่กี้ เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องจ๋า ซุมื้อนี้แม่ยายจันก็มีความกล้าขึ้นมานิดนึงพี่น้อง จากบ่เคยกล้าเลยเด้ เป็นยุคที่แบบว่าทันสมัยขึ้นนะพี่น้อง มีโทรสงโทรศัพท์ขึ้นมาให้คนเฮ็ด ให้คนเล่น ให้คนเบิ่ง ให้คนกล้า สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง หมู่เจ้าว่าคนสมัยนี้เก่งเนาะ กล้าแสดงออกพี่น้อง สมัยแต่กี้มันบ่มีพี่น้อง อยากร้องเพลงก็ต้องไปงานวัดแม่นบ่พี่น้อง จั่งสิได้ร้อง บ่มีดอกงานปีมงปีหั้นจนมาเด้อพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ละก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ใหญ่จันสิมาเว้า ขอบคุณที่ให้ความรับชมเด้อค่ะเด้อ ใหม่สิมามีการเปิดโพงเปิดเพลงให้หมู่เบิ่งแม่นบ่พี่น้อง เปิดเพลงมีคาราโอเกงอาเกะ แม่นมีเฮาก็บ่กล้าไป พี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง หนึ่ง บ่มีเงิน สอง บ่กล้า สาม อาย ร้องเพลงม่วนปานใดก็บ่กล้าร้อง พี่น้อง สมัยแต่กี้เขาเจ้าเป็นจั่งซั้น รุ่นเปรียบเทียบไปแล้วกับรุ่นแต่กี้ เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องจ๋า ซุมื้อนี้แม่ใหญ่จันก็มีความกล้าขึ้นมานิดนึงพี่น้อง จากบ่เคยกล้าเลยเด้ อาย เฮ็ดอิหยังก็อาย เฮ็ดหยังก็อาย จับบายหยังก็อาย คาแต่อาย อายย้อนหยังพี่น้อง อายย้อนหนึ่ง ความสวยความงาม ให้หมู่เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดหยังไปก็ย้านบ่มีคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังไปก็ย้านคนติ เฮ็ดหยังไปก็ย้านคนว่า อีหลีเด้พี่น้อง เป็นคักๆ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่เป็น บ่เป็น โอ้ย ไผสิมาเบิ่งแม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดหยังขึ้นก็มีผู้ใดอยากเบิ่ง พี่น้องจ๋า ส่ำนี้ก่อนเด้อ เวลามาจ้อ บ่อยากไปพู้นเจ้า เวลานั้น กล้าเด้พี่น้อง บ่กล้า บ่กล้าเว้า บ่กล้าเฮ็ดอิหยัง เรื่องก่อนๆ ให้สู่ฟังว่าสมัยนี้กับสมัยแต่กี้บ่คือกันพอตาเม็ดพี่น้อง บ่คือกันพอตาน้อยเด้อจ้า สวัสดีจ้า นั่นจนมาเด้อพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ละก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ใหญ่จันสิมาเว้ารุ่น เปรียบเทียบไปแล้วกับรุ่นแต่กี้ เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องจ๋า ซุมื้อนี้แม่ใหญ่จันก็มีความกล้าขึ้นมานิดนึงพี่น้อง จากบ่เคยกล้าเลยเด้ กล้าเด้พี่น้อง บ่กล้า บ่กล้าเว้า บ่กล้าเฮ็ดอิหยัง สมัยตั้งแต่แม่ใหญ่จันเป็นวัยส่ำเขาเจ้าซุมื้อเนี่ย 30 กว่าปี 40 ปีพี่น้อง บ่กล้า อาย เฮ็ดอิหยังก็อาย เฮ็ดหยังก็อาย จับบายหยังก็อาย คาแต่อาย อายย้อนหยังพี่น้อง อายย้อนหนึ่ง หน้าตาก็บ่งามเนาะพี่น้อง หุ่นก็บ่ดี ผิวก็บ่ขาวพี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็บ่กล้า ย้อนเฮาบ่มีนะพี่น้อง ผิดกับคนสมัยซุมื้อนี้ คนทุกมื้อนี้พี่น้อง เขาเจ้ากล้าหลาย 30 ว่าเราอยู่ในสมัยนี้ ในยุคนี้ เฮาต้องกล้านะพี่น้องเนาะ ต้องกล้าเฮ็ดนะพี่น้อง ผิดกับคนสมัยซุมื้อนี้ คนทุกมื้อนี้พี่น้อง เขาเจ้ากล้าหลาย 30 โอ้ย ไผสิมาเบิ่งแม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดหยังขึ้นก็มีผู้ใดอยากเบิ่ง พี่น้องจ๋า ส่ำนี้ก่อนเด้อ เวลามาจ้อ บ่อยากไปพู้นเจ้า เวลานั้น ความสวยความงาม ให้หมู่เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดหยังไปก็ย้านบ่มีคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังไปก็ย้านคนติ เฮ็ดหยังไปก็ย้านคนว่า กล้าเด้พี่น้อง บ่กล้า บ่กล้าเว้า บ่กล้าเฮ็ดอิหยังนะพี่น้อง ผิดกับคนสมัยซุมื้อนี้ คนทุกมื้อนี้พี่น้อง เขาเจ้ากล้าหลาย 30 กล้าเด้พี่น้อง บ่กล้า บ่กล้าเว้า บ่กล้าเฮ็ดอิหยัง กล้าแสดงออกพี่น้อง สมัยแต่กี้มันบ่มีพี่น้อง อยากร้องเพลงก็ต้องไปงานวัดแม่นบ่พี่น้อง จั่งสิได้ร้อง บ่มีดอกงานปีมงปี ขอบคุณที่